ย
น้องก้องลองคิดดูว่าลุงไม่อยากเชื่อตัวเองว่าทำไมมันสวยอย่างนี้ว่าเรา
ครับ
คือคือเราไม่ได้คุยอะเนี่ยคือ
อืมแต่สวยจริงๆครับเนี่ย
ก็ ก็ก็ก็สวยทุกต้นน่ะเออก็ก็เลยว่า
เดี๋ยวปีนี้จะเอาลูกก็สบายเลยเนี่ย
ดีก็ให้เขาเอาทีมพอแล้วสิทีนี้
เนี่ยลูกใบ ดู
อืมดูดูใบมันนี่นะ
โอ้โหอันเนี้ย
ดูเนี่ยนะมัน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 ไม่น่าเชื่อนะโอ้
เจ๊กระเพรากันอ่ะ
เพิ่งกบได้ไม่ถึงเดือนเนี่ยลากอะ
นี่เนี่ยเนี่ยดูมีไส้เดือนเต็มเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
อืมขี้ไส้เดือนเต็มเลยครับ
มีตัวด้วยนะเนี่ย
โอ้ นี่นี่นี่
เนี่ยลากเนี่ยลาก
ดินมีชีวิตเลยนะเนี่ย
เพราะผมสังเกตว่าเห็นรากนี้ทุเรียนอะดี
ครับ
ถ้าไม่มีรากนี้ผมยังเครียดอยู่อะ
อืม
เพราะกลัวมันป่วยเพราะมันมีรากถอยขึ้นเลยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้ามีรากอย่างนี้ผมไม่กลัว
ครับ
ก็ถ้าเราหันมาใช้ตัวนี้นะคือคือผมก็ ผมก็เป็นมือใหม่ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะอ่ะ
ลองมาตั้งสองปีสามปีแล้ว
อืม
ก็โอ้ยมันตายเกือบเป็นเป็นหลายสิบป่ะนะที่ที่
ตาย
คือไปเยอะเหมือนกัน
ที่มันมัน
พอมีลูกก็ลูกก็ล่วง
ที่ที่ที่มันตาย
ลูกโต
พอพอดูในคลิปไปเจอ
สองโลแล้วก็ล่วงอ่ะ
เจอของคุณโรดปุ๊บก็ก็ยังไม่รู้ร้านคุณปืนมีลุงวิ่งไปถึงระยองไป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 ซื้อโดลไม้
อืม ครับ
กับยิบซ้ำมา
หยิบซ้ำ
อืม ครับ
แล้วแต่แต่ยังไม่รู้เรื่องจุลธาตุอาหารพืชนี้
อืม ครับ
พอพอมาลองลองใช้แล้วก็รู้จุลธาตุอาหารพืชที่คุณปืนเขาแนะนำแล้วก็ดูในในคลิปของพ่อเขา
ครับ
ลุงก็เลย ลองใช้มาตลอด
อืม
ไม่เคยขาดเลยอะ
ตั้งแต่ลูกทำให้ลูกใหญ่
ครับ
ก็มีทุเรียนเก้ไม่กี่ลูกอะทีนะ
อืม
ไม่มีไม่กี่ลูกอะมันเป็นเอบีเกือบหมดอะ
ครับ อืม
ลูกใหญ่ภูใหญ่
ครับ
โอ้ยสวย
อ๋อ
ก็ไปขายทุเรียนปีนี้ไม่เครียดอะ
อ๋อ สบายใจเลยครับ
สบายใจครับ
โอ้ยทุกไปกับไปขายเองหมด ไปขายลง
ครับ
จนเจ้าของลงว่าทำไมทำทุเรียนสวยขนาดนี้อะ
อ๋อครับ
อุ้ยมันคือคือมันสวยจริง ๆ คืออุ้ยสวยอะ
สวยครับสรุปก็สวยแล้ว
พูดไม่ถูกก็สวย
ครับ
เออ แต่ว่าจุลธาตุอาหารพืช
สวย
นี่แล้วก็แคลเซียมโบรอนของพ่อเนี่ยลุงใช้ตลอด
ครับ
ถือว่าเราหมดตังก็ถังหนึ่งก็รวมแล้วถังหนึ่งถังสองลิตรอ่ะ มันเจ็ดร้อยห้าสิบพันลิตร
ครับ
แล้วก็อีกสองร้อยเป็นเก้าร้อยห้าสิบพันลิตรอ่ะ
ครับ
แล้วก็บวกค่าแมลงไป
มัน มันไม่ถึงถังละ ไม่ถึงสองร้อยเนาะ
ไม่ถึงสองร้อยครับ
เออ
ถือว่าลดน้อยมากเลยครับลดต้นทุนหน่อยครับ
โอ้ยทำไมจะไม่น้อยอ่ะ แล้วของงามขนาดนี้แล้วนะ
อ๋อครับผมแต่สมัยก่อนนี่น่าจะบวกหลายตัวใช่ไหมครับ
โอ้ยไปแล้วถ้าใครว่าอะไรดีก็เรา
ครับครับ
เยอะ
เมื่อก่อนโอ้เยอะ ก็เห็นจะป่วยแล้วก็เอาแล้วเห็นป่วยก็เอาแล้ว
โอ้ยคนโน้นว่านี่ดีโน่นดีนี่ นี่ลุงไม่ฟังไม่คือไม่ไม่เปิดใจรับฟังอะไรแล้ว
อ๋อ
คือคือใช่อันนี้อย่างเดียวเราไม่ต้องไปหาอะไรแล้ว
ก็ป่วยแล้วก็จะเอาแล้วไม่รู้อะไรเป็นละ
ครับผม
พอฉีดแล้วก็ตายอีก
คือทำตามที่พ่อเขาบอกแค่เนี้ย
ครับ
ก็พ่อเขาบอกว่ามันลดต้นทุน
เอาลดจริงๆนะครับ
ก็ก็พันลิตรมันแค่เจ็ดร้อยห้าสิบกับอีกอีกสองร้อยก็เป็นเก้าร้อยห้าสิบ
มันลดต้นทุน
อืม
แล้วก็ไอ้ยาจะใบเขาก็แถมมาขวดหนึ่งถูกถูกไหม
แต่อันนี้มัน มันของมันเยอะ
ก็
แล้วนั่นก็เท่ากับว่าเก้าร้อยห้าสิบบาท ถังพันลิตรอ่ะ
อืม
แล้วยาฆ่าแมลงเราใส่ตามหน้างานไป ก็ก็จบแล้ว
ชอบใจตัวเนี้ย
จบแล้วครับ
ก็ไม่มีอะไร
อ๋อ
ผมนึกก็ตายไปแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ ชาวสวนเห็นเขาอาจจะบอกว่ามันทำยากกว่าจะได้ลูกสวยกว่าจะได้ใบสวยขนาดนี้มันทำยากคุณลุงว่ายากไหมครับเนี่ย
โอ้ยถ้าเรามาถูกทางมันจะไม่ยากอะไรเนี่ย
ถ้าพูดแบบว่า
ถ้าคนจะเปิดใจกว้างอ่ะ
ถ้าทุเรียนอ่ะ เปิดใจฟังอ่ะ
นี่มันมันมีคน
ทุเรียนอ่ะทำยากไหมก็ทำยาก แล้วถามว่าทำไงก็ทำง่ายแต่ต้องเข้าใจครับ
เออ ครับอืมถูกต้องครับ
ต้องดูแลอะถ้าเหมือนเราอ่ะ ดูแลลูกอ่อนได้ก็ดูทุเรียนได้แล้วครับ
อืมสุดยอด
แล้วแล้วเหมือนไอ้ไอ้น้องคนนั้นเขาก็อยู่บางปิดล่างนะ
ครับถ้าเราเราเข้าใจอ่ะถ้าดูลูกอ่อนได้เราก็ดูทุเรียนได้แล้วครับ
เขาเขาเขาจะทิ้งทุเรียนแล้วที่ที่ไอ้
ครับ
ของพี่พี่อะไรวะพี่ออดอะ
ครับ
เขามาเขามาเห็นของของลุงเขาก็มาช่วยตัดทุเรียนแล้วเขาบอกว่าอุ้ยเขาไปทำมั่งของเขาจากเหลืองเหลืองมันก็ดีหมดแล้วตอนตอนเนี้ย
ครับผม
ดีแล้ว
ออกไป
ดีแล้ว
ครับ
จนจนเขาบอกว่า
แต่เพิ่งใช้ไม่กี่เดือนสี่เดือนเอง
เขาจะโค่นยางปลูกใหม่อีกแล้ว
อืม
เออ
ผมเปลี่ยนความคิดเลยครับเนี่ย
คือเขาคือที่แรกลุงบอกว่า ไอออดมึงจะทำไมมึงทำแบบนี้อะแล้วมึงจะทำไหว ไหวพี่ผมไหวแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้
ก็มันทุเรียนมันสวยแล้วแล้วก็ก็มีกำลังใจอ่ะ
ทุเรียนมันสวยมันมันมีกำลังใจแล้วเขาว่าเขาไม่เปิดใจรับเรื่องไหนแล้ว รับของคุณโรจน์อย่างเนี้ยก็จบ
อืมก็คือจุลภาคอาหารพืช
จุลธาตุอาหารพืชแล้วก็เนี่ย คือพอลุงหรือน้องคนนี้เขาไปบอกอะไรเขาเขาจะเชื่อหมดตัดแต่งกิ่งแบบไหน แบบไหนที่พ่อเขาบอกว่าทำเป็นต้นโล่งอะไรเนี่ยมันก็ทำตามหมด
ครับ อืม อ๋อ
ตอนนี้ของเขาสวย
อ๋อครับผม
ของเขาหล่อแล้ว
อ๋อก็โอ้โหผลพิสูจน์นะครับผมใช้ง่ายแล้วก็สวยจริงนะครับผมเนี่ย
ง่ายครับ
ก็ไม่จริงได้ไงเนี่ย
เนี่ยโอ้โหโอ้โหผม
น้องก้องก้องลองมองดูใบเนี่ยเอาเป็นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะดูใบมันนี่ใบหนาใบใหญ่มัน
ถ่ายทั่วได้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย
เออ
ถ่ายไปมุมไหนก็สวยครับ
เออก็ก็ก็มันสวยหมดแหละ
ครับผมโอ้โห
แต่ทีนี้ถ้าคนที่เขายังไม่เปิดใจใช้อะนะเหมือนไอ้คนนี้เขาเขาใช้แล้วเขาก็มาเนี่ย
ก็ โอ้โห
เขาเขาก็ไม่เขาก็ไม่มาเคยเคยมาสวนลุงนั่นเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ลุงชวนมาดู
ใบดู
แล้วเมื่อกี้เขาคุยกับพ่อเขาเขาว่าเขาใช้มาหลายเป็นเดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่แล้ว
คืบหนึ่ง
อืม
ของเขาก็โอเคแล้ว
โอเคนะครับ
แล้วสองนิ้วสามนิ้ว
อืม
สามนิ้วเลยครับไหนครับลองดูนะอืม
คืบหนึ่งแล้วสามนิ้วอ่ะ สองนิ้วต้องสามนิ้ว
ครับโหนี่ครับ
แล้วคืบหนึ่งอ่ะ คืบยังไม่ตัวได้
ปุ๋ยก็น้อยนะ ปุ๋ยก็น้อยนะ
โอ้ยหน่อยครับ
ครับ
ปุ๋ยปุ๋ย
พี่น้อยเองนะครับ
แต่นิดเดียวเอง
ปุ๋ยก็ใช้นิดเนี่ยทางสวนนี่นะสิบหกไร่เนี่ยลุงลุงใส่สามลูกครึ่ง
อ๋อน้อยจริงครับ
สิบห้ายี่สิบอะจริง
ครับโอ้
ๆ แต่ลุงใส่ยี่ห้าวันครั้งหนึ่ง
อ๋อโอ้โห
สามลูกครึ่งนะ
สองสามลูก
ทุเรียนตั้งเกือบพัน
ครับโอ้น้อยมากเลยนะเนี่ย
หน่อยครับ
น้อย
สามลูกครึ่งนะครับผม
สามลูกครึ่ง
เมื่อก่อน
ร้อยห้า
เนี่ยเนี่ย
เมื่อก่อนใน
สิบโล ทุเรียนเป็นพันต้น
ทำไม่ถูกอ่ะ
เออ
ครับ
ทุทุเรียนเกือบพันยังไม่ถึงพันนะนะรวมชนิดเลย
นั่นอ่ะ เมื่อก่อนทำไม่ถูก สั่งมาทิ้งตันทั้งหมด ตันทั้งหมด
ตันหนึ่งหมด ตันหนึ่งหมดเมื่อก่อนนะนะ
ทำไม่ถูกอ่ะเมื่อก่อนนะครับ
ใส่ทิ้งเยอะนี่นี่เขาบอกว่า ลุงต้องใส่เยอะๆแต่ยังไม่เคยดูยูทูบพ่ออะลุงต้องใส่เยอะๆ
นั่นอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ต้นมันโตแล้วต้องใส่เยอะจีบ่ายจริงๆมันไม่ใช่
เมื่อก่อนไม่รู้เลย ตายตายหมด กิ่งแหงอะไรไอ้ใบไม้หมด
แล้ว ป้าเขาบอกนะแฟนลุงอะเขาบอกว่าแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อปุ๋ยกันวะเนี่ย
อืม
ตันหนึ่งหมดตันหนึ่งหมดอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะ
โอ้ใจใจเยอะโอ้โหตอนนั้น
ก็ตันหนึ่งหมดจะไม่เหลือ
พันหนึ่งต่อรอบอะครับ
ก็รอบครับ
ครับ <laughs> นี่สามลูกครึ่ง
จากตันเนื้อครับผม
ครับ
เหลือสามลูกครึ่งเนี่ยสามลูกครึ่งจริงๆนะไม่ได้โกหก
สรุปเลยนะครับ คือว่าจากหนึ่งตันกว่าๆใช่ไหมครับเหลือสามลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
สามลูกครึ่งเนี่ยสามลูกครึ่ง
ต้น
อ๋อ
ถ้าอาจจะหนักมือก็ถึงสี่ลูก
สายโอ
อ๋อครับผม
น้องกล้องมันจะสวยหมด
เออนี่ผมขอสอบถามครับเราใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ยคุณลุงครับ
เกือบสามปีแล้วนะ
โอ้
นะที่ที่ที่มันมันเป็นใหญ่ๆ
สองปีสองปีเนาะ นั่น
สองสองปีครึ่ง
นั่นนะครับ
เพิ่งเพิ่งมาเจอของคุณโรดเนี่ยแล้วทีทีนี้มันก็โดยเวลาตัดลูกตัดเลิกเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย
คือมันไม่โทรมแล้วใบไม่ทิ้ง
ดูต้นนี้แผลทั้งต้นเลย
แล้วดูดูมันฟื้นมาหมดอะจากจากจากไม่มีอะไรเนี่ย มันมันก็เหลือเชื่อนะ
เออก่อนที่จะใช้นี่มี ก็คือมีปัญหาอะไรมาก่อนครับ
มันมันมันคล้ายๆรากเน่าโคนเน่า
ครับ
แล้วก็ใบแห้ง
แล้วก็ใบแห้ง
แล้วก็ไม่สวยขนาดนี้อะ
คือ คือคือเราลองผิดลองถูกมาเยอะ
ใบก็เล็กครับ
ใบก็เล็กใบก็ไม่หนา
อันนี้เป็นหนาใบใหญ่
ใบใหญ่ตอนตอนตอนนี้เหมือนนี่ลุงซื้อตุนมาตลอด
ครับ
<laughs> ซื้อคือซื้อคือก็ก็กับปืนก็ไปเอากันตลอด
ครับ
อืม แล้วก็เนี่ย ดูดูมันสวยหมดอะ แล้วแล้วเหมือนที่พ่อเขาว่าเมื่อเมื่อกี้ว่า ทุเรียนมันจะไม่หลับตามหลักบ่ายๆป่านนี้มันจะหลับแล้วนะ
ไม่รับเนี่ย
ใบเขียวใบเงาแล้วเนี่ย
ใบเขียวใบเงาแล้วก็ใส่จุลธาตุอาหารพืชแล้วก็ตามที่พ่อบอกว่าสิบห้าห้ายี่สิบแล้วแล้วก็เก้าสามสามของเขาแก้ว แล้วก็หรือหรือหรือหกสามสามของเขาเพชร
ครับ
ก็สลับไปสลับมาปุ๋ยแค่สองตัวแล้วก็จุลธาตุอาหารพืชแค่นั้นแล้วก็
ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็ยา
ครับผม
ยาฆ่าแมลงก็ตาม ตามตามตามหน้างาน
แล้วเรื่องแมลงนี่คุณรู้ว่าเก็บเรียบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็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 เก็บหมดเลยอะ
อ๋อนะครับ
คือคือเอาตามหน้างานมี
โอ้โหใบ
ช่วงไหนเป็นอะไรเราก็ไปปรึกษาร้านก็กับกับปืนก็คุ้นเคย
ดูเลยใบ ดู กูแต่กิ่งหักอย่างเดียวเอง
<laughs> คือคือใบมันงามเกิน
ครับ
ก็มันไม่ไม่ถ่ายใบแก่ทิ้งเลยอ่ะ
อืม แล้วมันไม่มันมัน
เนี่ยหนู
คือคือคือมันเป็นเหมือน
ตอนนี้ก็ป่วยมันก็ตายไปแล้ว
เกอเหมือนขวัญที่เราว่า
อืม
ตัวนี้
จากจากเราไม่เคยเป็นอย่างนี้
ตัวนี้วัยเก้าสิบลูกเนี่ยที่ตอนที่มีอ่ะ
อืม
แล้วดูแผล
ครับ
โอ้เปิดหมด
หายหมด เออ มันมันมันก็
แล้วดูตอนนี้ใบฮะสองคืบ
ครับ
ใบดูสามนิ้วเนี่ย
ดูดูดูใบเห็นไหมมันมันมันเหลือเชื่อไหมอะ
เนี่ยเนี่ยดูใบอัพ เนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยใช้ของจุลธาตุอาหารพืชกับไอเนี่ย
ไม่ใช่ต้นเดียวนะ ตั้งหลายต้นอยู่ดูใบ
ครับ
อืม
โอ้
ยาวคืบหนึ่งครับ
จากแล้วก่อนหน้านี้ใบเล็กเลยใช่ไหมครับผม
ใบเล็กครับ
ใบเล็กใบเหลืองแล้วก็คือ
ใบเหลืองแล้วพอแก่แล้วก็
เราลองผิดลองถูกมาเยอะไง
จะแห้งแห้งอ่ะ
ระหว่างจะมาเจอของพ่อก็เนี่ยโอ้
นี่ครับ
เนี่ยดูอ่ะ
คือคือตอนนี้ลุงก็แนะนำน้องที่อยู่ทางใต้ทางทางโน้น
อืม
แต่เมื่อเมื่อกี้ไปถามน้องก้องว่า ที่ชุมพรมีก็ให้เขาเอาที่ชุมพรได้สิทีนี้
เนี่ยดูใบ ดู
อืมดูดูใบมันนี่นะ
โอ้ อันเนี้ย
ดูเนี่ยมัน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 ไม่น่าเชื่อนะโอ้
เทียบกับผมเลยนะ โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
แล้วแต่งกองดูใบทิ้ง
อืม
ครับผม
คือคือนี่มันจะอยู่โคนหมดอะของของพวกนี้เรา
เนี่ยดู
แต่แต่ทีนี้รถตัดยางก็ปรุง
เนี่ยตอนนี้ก็ป่วยเนี่ยเมื่อก่อนเป็นไม้ฝาด
เนี่ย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 เป็นมาป่วยหมดเนี่ย
เนี่ยตอนเนี้ย เป็นไม้ฝาด ตอนนี้ดูกลับมา
แล้วโอ้โหนึกกว่าจะกลับมาเป็นนี้นี่ยากไหมครับผมหลังจากการใช้แล้ว
ไม่
ตอนแรกก็งงๆอ่ะแต่พอใช่นี้ปุ๊บไม่กี่กี่เดือนเลยเนาะเห็นผลเลย แตกสองทีเองเนี่ย
แตกสองทีเองเนี่ย
ตอนนั้นอะ
แล้วก็ดูมันเนี่ย ดูใบทุกต้นน่ะ
ครับ
มันมันคือคือมันเป็นเรื่องที่ว่าเราไม่คาดคิดว่า
เนี่ยตอนนี้ก็ไอ้ต้นนู้น
นู่นนู่นน่ะป่วย จะจะตายแล้วขึ้นมาหมดนะ
ไอ้ต้นนี้ก็ ใบเป็นใบเหลือง
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยเป็นใบเหลืองเลย แล้วยอดไม่รู้ ไปไหนก็ไม่รู้
เออเนี่ยเนี่ยดีคืนมาหมดเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ย
ครับโอ้โหนี่ครับ
มันไม่น่าเชื่อ มันจะตายแล้วเนี่ย
เนี่ย ยิงยิงตัวนี้ตายเลยเนี่ยครับ
ตายแล้วมันก็ฟื้นมาได้หมดเนี่ย
เนี่ย แต่ไม่รู้เนี่ย โคนมัน
ก็
โคนมันต้องใส่ไม่รอดอ่ะ
ก็พ่อเขาบอกว่าใส่ไอ้นี่ใช่ไหมใส่พวกรากเน่าโคนเน่ามามาด้วยใช่ไหมในไอ้ไอ้จุลธาตุอาหารพืชนี่ใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
เออเห็นพ่อเขาบอกว่าฉีดที่เน้นเน้นที่แผลหน่อย
นั่นนะดู ตัวเนี้ย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเหลือง
ลุงดูในยู
เหลืองหมดเลย
ดูใน YouTube แล้ว เออ มัน เออ
แล้วใบดูอ่ะ
คือตอนนี้
ไม่มีเกเลย
คือ
เหมือนตอนนี้หนู
ดูเนี่ยทุเรียนเล็กมันห้าร้อยทุเรียนใหญ่ก็ประมาณแปดสิบนะ
ครับ
เนี่ยดูมันเหมือนกันหมดอ่ะมันเหมือนกับทุกต้นอ่ะมัน
นั่นนะ ไม่ใช่ว่าโชว์ต้นเดียวนะ โชว์ตั้ง
ปีนี้ก็ตัดทุเรียนไปแล้วใช่ไหมผม
ทุกต้น
แต่แล้ว
แล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับปีนี้ครับ
โอ้ยรสชาติอร่อย
โอ้ยหวาน อร่อย
อ่ะอร่อยถึงอร่อยมาก ไอ้ลูกชายไอ้นี่เขาเป็นคนคนทาง
อร่อยครับ
ไอ้ทำ
เนี่ยดูใบอ่ะ
ไอ้ คนคนเขมรใช่ไหม
ครับ
ครับคุณ
แล้วแล้วลูกสาวเขาอยู่ที่เขมร
อร่อยครับ
เขาเขาไปซื้อทุทุเรียนกินที่นนท์ใช่ไหมที่ว่าไง
ท้อง
ลูกสาวไง
ท้องเสีย
เขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่กินแล้วเขารอกินทุเรียนพ่ออย่างเดียว
เนี่ยดูใบดีหมดครับ
อร่อยใช่ไหม โอ้โหอันนี้
อืม เนี่ยดูใบหนาใบ
ทุกต้นจริงๆครับเนี่ย
ทุกต้น
ทุกต้นคือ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 ไม่ได้โกหกอ่ะเออ
ไม่ใช่เนี่ยดูทุกต้นเลยไปอย่างนี้รอบนี้ไปเลย ทุกต้นเลย สดนูนเลย
สุดเลยเนี่ย ยาวไปโน่นเนี่ย
ไปอย่างนี้หมดเลย
ใบใบเหมือนกันหมดเห็นเห็นไหม
ก็
ครับอืม
โอ้ยิงดูประมาณเก้าโมงแปดโมงเนี่ย
โอ้ยถ้ายิ่งนี่แต่แต่นี่มันไม่หลับที่ที่เหมือนพ่อก็บอกว่ามันไม่หลับจริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยป่านี่ยังไม่หลับเลยทุเรียนเนี่ยดูใบเนี่ยเออ
เริ่มแตกทิ้งทิ้งหนาปึกเลยต้องแต่งทิ้ง
ต้องแต่งจริงใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยมันหนัก
ครับ
กลัวกิ่งหักเลยครับ
ก็แล้วมันแตกเพิ่งแต่งเสร็จน่ะ
ก็กลัวกิ่งหักจริงว่ะ
นี่ครับโอ้โห
แล้วดูเนี่ย
คือ เหมือนพ่อบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องไปเอาสูตรไหนเอาสิบห้ายี่สิบแล้วก็
ประมาณทุกต้นเลย
เนี่ยดูตัดตัดลูกแล้วไม่มีโซมเลย
ก็ก็ เก้าสามสามหรือว่าหกสามสามของเขาแก้วหรือเขาเพชรนะ
หน่วยไอ้ต้นไอ้ต้นนู้นใหญ่ลอยลูกออกมาเนี่ย
ร้อยลูกใช่ไหมครับ
เนี่ยตัวนี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยต้นนี้ใหญ่
แล้วเป็นเอบีหมดนะ
ครับ
ร้อยลูกอะมันไม่เนี่ย
เนี่ยดู ปลูกปีนึงอ่ะ
อ๋อ
ปีหนึ่งครับ
โอ้โหต้นอายุหนึ่งปีใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เออ นี่เอามาซ่อม
ครับนั่นอ่ะ
อืม
ต้นต้นเดิมมันตาย
ดูยอดมันแตกอะ
ปิงอ่ะ
อืม อ๋อ มีคนก็มาถามด้วยใช่ไหมว่าโอ้สวนเห็นสวนสวนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็เขามาถามว่าใช้อะไรลุงก็บอกว่าใช้นี่ของคุณโรดเขาแต่แต่เขาไม่ได้ถามรายละเอียดอะไร
ก็ไม่ได้ปิดบังอะ
อืม
คือคือเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอีก
ไม่กัดอะไม่กัดครับ
ไม่ไม่มันไม่กัดครับ
เนี่ยดูตอนนี้
ดูมันคือมันสวยหมดทุกต้นนะน้องกล้องลองดูเออเออคือมันไม่ได้ว่า
ครับผม โอ้
เนี่ยตอนนี้ลอย
จริงๆครับเนี่ย
จริงทุกต้นนะเนี่ยคือ
เนี่ยก็ไม่มีเลย
เหมือนของพ่อที่ระยองกันนะที่ที่ที่วันนั้นพ่อลุงไปดูอะเออ
ครับ
เนี่ยโห
ดูเนี่ย
ดูต้นนั้นก็ใหญ่
ดูลำต้นมันเนี่ยอืมไปปืดปืดปืด
อืมนี่ครับ
ก็เหมือนพ่อเขาบอกว่าถ้าใช้ปรับสภาพดินของเขาก็ไม่ต้องใช้ยิบซ้ำใช่ไหม
ครับผม
แต่ผมใช้สเอออะไร ปรับสภาพดินนะมันดีฝ่า มัน work ฝ่าครับ
อืม
เออมันมันเมื่อกว่ายิบซ้ำ
มันเร็วอ่ะเห็นสายปุ๊บเห็นเลยเพราะผมไปทำศูนย์ให้เขาผมใส่สองทีเอง
เร็วใช่ไหม อืม
เขาจนว่าไม่ไหวแล้วเขาจะโค่นทิ้งแล้ว
เขาเขาเขาก็จะ
อืม
ห้าสิบต้น
โค่นทิ้ง
ครับ
ห้าสิบต้น เลยเลยเลยไอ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 เจ้าของสวนเขาบอกอะที่ที่ไปพ่นให้เจหน่อย
มีกัดอะครับ แล้วผมบอกสูตรเขาแล้ว
อืม
แต่เขาไม่ใช้
อ๋อ
ให้ผมใช้ให้
เลยเลยเขาให้นี่ไปทำให้
ครับ
อ๋อ
เนี่ยได้
พี่ทำให้สวน
ผมบอกสูตรเขาหมดฮะ
อ๋อ
ก็ห้าสิบต้นต้นมันไม่ได้โต
ครับ
แต่ตกเรียนเขาสามปีแล้ว แต่ต้นไม่โตต้นเท่าเท่า
อืม
เออเล็กกว่านี้
นี้เล็กกว่านี้อีกครับ
อ๋อสามปีใช่ไหมครับ
ต้นเล็กกว่าไอ้ต้นนู้นอีกไอ้ต้นเล็กเมื่อกี้อะครับ
เออ นี่มันเปลี่ยนสีหมดแล้วนะ
ครับแต่ต้นนี้คือกี่ปีครับเนี่ยต้นนี้
ก็ต้นต้นนี้อายุเยอะแล้วมัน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 จะตายแล้วแล้วมันฟื้นมาได้
อายุเยอะมันจะแต่มันจะตายเห็นไหม
อ๋อฟื้นได้ใช่ไหมโอ้
เนี่ย
เออ
เลยไม่ได้โคนไม่อะไรทิ้ง
แล้วใบเหมือนครับโอ้โห
นั่นแหะ
อู้ยใบดูมันมาได้ไงเนี่ย
ก็มันอายุเท่าครับเขานั่นแหละแต่มันมันป่วยมันเลย
น้องก้องลองคิดดูว่าลุงไม่อยากเชื่อตัวเองว่าทำไมมันสวยอย่างนี้ว่าเรา
ครับ
คือคือเราไม่ได้คุยอะเนี่ย
เนี่ย
คือ
อืมแต่สวยจริงๆครับเนี่ย
ก็ ก็ก็ก็สวยทุกต้นน่ะเออก็ก็เลยว่า
เดี๋ยวปีนี้จะเอาลูกก็สบายเลยเนี่ย
ครับ
ก็ก็ก็ยิ้มหน่อย
ถ้าไม่มีชื่อโรคชื่อรามาอีก
อ๋อ
ก็ก็ทำกันให้ดีอ่ะ
เนี่ยดูใบอ่ะเกือบทุกต้นอ่ะเท่านั้น
ครับ
เท่าเดียวอ่ะใส่เดียวหมดเลยอ่ะ
โหแต่ก่อนหน้านี้ก็น่าจะปวดหัวน่าดูนะครับเนี่ย
โอ
โอ้ยเครียดเลยดิ
้ เลียด
ก็วิ่งไปซื้อไอ้ตอนตอนนั้นยังไม่รู้จักร้านคุณปืนทีแรกๆอ่ะ
แล้วยอดไม่เคยแตกมาอย่างนี้เลย
ครับ
ไปที่วงเวียนช้างของร้านใครเนี่ย
ยอดแตกมานิดเดียวปลายยอดนิดเดียวก็
ก็นั่นแหละ
อ๋อ
สองใบสามใบก็หมดแล้วไม่มีแล้ว
ก่อนใช่ไหมจะขอเทียบกับมือหน่อยครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยเทียบเป็นไงบ้าง
ดูที่ที่ทำมือกับกับใบดิดูเนี่ย มันเหลือเชื่อไหมเนี่ย
เนี่ยดู
ใบทุเรียนมันแค่นี้อะ
เนี่ยเนี่ยดูใบเนี่ย แล้วเหลือเชื่อไหมเนี่ยเนี่ยใบเนี่ย
ดูเนี่ยเออเทียบใบดูเนี่ยดู
แล้วไม่เชื่อยังไงเนี่ย แล้วยอดแตกมาทิ้งเป็นศอกอ่ะดู
มัน ก็ยังมานั่งคิดว่าพ่อเขาใส่อะไรเข้าไปเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยดูมันแตกทิ้งมาเป็นศอกเป็นศอกเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับ
ก็ปุ๋ยก็ตามท้องตลาดเอง แต่มาใช้ของพ่อเขานี่เนี่ยลุงชื่อว่าเป็นห้องเรือนนะ
ครับอ๋อเต็มเลยใช่ไหม
เต็มไม่เคยขาดเลย
เต็มนี่ คือ คือมันต้องใช้อยู่แล้วแล้วเราไม่ต้องไปหาแล้ว
ครับ
เนี่ยดู
ดูใบเนี่ย
อ๋อแต่ส่วนมากก็สภาพนี้หมดเลยเนี่ยโอ้โห
ก็ก็หมดดิสิ่งนี้มันหมดทุกต้นนะ
คือผมมองไม่เห็นต้นที่ไม่สวยแล้วเนี่ย
มันมีอยู่ต้นโน้นแต่แต่มันมันป่วยก่อนแล้วตอนตอนนั้นนะป่วยก่อนที่จะใช้ของพ่อเขา
มอง ครับ
แต่แต่เหมือนนี่ดูนี่เนี่ยน้องกล้องเห็นไหมกวาดสักสิ่งไหมมันไม่มี
ไม่ไม่มีครับผม
เออ
โหแล้วใบ
ไม่มีเลย
ใบเนี่ยมันสุดยอดเลย
ครับแต่กำศอก
เมื่อกี้น้องกล้องว่าเออเดี๋ยวจะมาเที่ยวเที่ยวที่สวนก็บอกบอกว่ามา คือคือมาเราไม่อายเขาอะ
ครับนี่ครับ
ดูโอ้โหต้นนี้
โน่นแหละตั้งแต่หัวถนนที่เราเลี้ยวมา
โอ้โห สุดยอด
เนี่ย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 ดูดูใบเนี่ย
ดูใบมันอะ เราจะไว้รู้ก็ไม่กูแต่กลัวต้นหัก
อืม
โน่นเนี่ยแล้วแล้วแล้วน้องก็ไปทำแปลงใหม่ให้ให้อีกแปลงหนึ่งนะ
อ๋อแสดงเต็มแล้วนะ ครับ
สิบสิบเอ็ดไร่เนี่ยห่างจากตรงนี้ไป
อืม
ทุทุเรียนสิบเดือนนะสิบเอ็ดปะ
สิบสิบเดือน
ท่วมหัวแล้ว
ยังไม่ถึงอ่ะวันที่ยี่สิบแปดอ่ะ
อ๋อ สิบเอ็ดเดือนใช่ไหมครับ
วันวันที่ยี่สิบแปดปีหนึ่ง
อ๋อ
ปีหนึ่งวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้อ่ะ
โอ้โห จะท่วมหัวเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยไปไปดูได้เนี่ย
อ๋อได้ครับ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปดูก็ได้
ที่อาหารพืชคือข้าเนี่ยครับ
นั่นอ่ะใช้สูตรเดียวกันอ่ะ
แค่นั้นนี่ที่อย่างเดียวไม่เอาเลย
ไม่เอาไหลเลย
ครับ
เอาตรงนี้อย่างเดียว
เอาเอาสูตรนี้สูตรเดียว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูก็ก็ได้
อ๋อได้เลยครับผม
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวก็ได้
เมื่อนี้ซื้อซื้อหมอนมาแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร พี่พอรู้ไหม
ก็ไม่รู้นะครับ
ก็ไม่รู้อืม
แตกเนื้อเนี่ย
อืมแต่แต่แต่ยอมรับใบเขาโอ้
นั่นนะ เนี่ยใบเขาไม่เหมือนหมอนอะใบเล็กกว่าหมอน
ค่า pH อะไรเราเราทำตลอด เหมือนนั่นเราใส่โดลไม้ไปทีหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
แล้วเรามาวัดค่า pH มันก็อยู่หกจุดห้าเนี่ย
ครับผม
แล้วก็ทำตามที่พ่อเขาบอกว่า
เนี่ยใส่เดือน
ให้ให้ตัดกิ่งไว้ที่โคน
ดู
นี่นี่เราก็ติดไว้ที่โคนแล้วยัง
ดูรากโหเนี่ยเพิ่งกบได้ไม่ถึงเดือนเนี่ยรากอะ
นี่เนี่ยเนี่ยดูมีไส้เดือนเต็มเห็นไหมเนี่ย
อืมขี้ไส้เดือนเต็มเลยครับ
มีตัวด้วยนะเนี่ย
โอ้นี่นี่นี่
เนี่ยรากเนี่ยราก
ดินมีชีวิตเลยนะเนี่ย
เพราะผมสังเกตว่าเห็นรากนี้ทุเรียนอะดี
ครับ
ถ้าไม่มีรากนี้ผมยังเครียดอยู่อะ
อืม
เพราะกลัวมันป่วยเพราะมันมีรากถอยขึ้นเลยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ถ้ามีรากอย่างนี้ผมไม่กลัว
ครับ